วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมา และเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตน สามารถทำได้โดยการใช้ขั้นตอนการสืบค้นดังนี้ 1. ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่รู้ ตัวอย่าง เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เช่น โรงเรียนก่อตั้งเมื่อไหร่ โรงเรียนมีประวัติเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชน เช่น ชื่อของชุมชนมีความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้าง เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นคำถามแล้ว จึงสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ จากหนังสือ เอกสาร บันทึกบุคคลที่รู้เรื่องราวของโรงเรียนและชุมชน หรือแหล่งความรู้อื่น ๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ 3. เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง เป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น 4. การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงเรื่องราวให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา คำถามชวนคิด ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เฉลย